หลังจากที่ว่างัวราคาถูก แต่บ่มีงัวสิขายให้นายฮ้อย ถูกก็ขายตามถูกแพงก็ไปตามแพงล่ะครับ บาทที่นี่ แล้วนะตอนนี้ ผมนี่บ่ไหวแล้วพี่น้อง เหลืออยู่ งัวสามสิบกว่าตัวก็เหลือประมาณนี่แหละครับยังบ่ได้นับยอดเลย มาไล่งัวแทนอีพ่อ เราไปหาไล่จอนฟ้อนเอามาไล่จอนฟ้อน โทรนำฟ้าวมาเอางัว หมาหาหกตัวไปไล่จอนฟ้อน บ่มีผู้ไล่งัวเข้าคอก เป็นผมมาเอา ยามเว้นไว้แปลงหญ้า บ่ายมาก็ไล่ไปกินนำนาพี่นาน้องเลาะ นาเจ้าของเพิ่นบ่แพง พี่น้องก็ใจดี มีน้องงัวก็แบ่งปันกันกินเพิ่นบ่เอาเงินนำ ขอแต่ได้กินน้องงัวนำ บักขาว เอ่อ พ่อพันธุ์เลือดร้อยอเมริกันบราห์มัน ได้มาจากกรมปศุสัตว์ครับ ไผว่างัวกลมให้ลูกตัวน้อยมาเบิ่งงัวผมเด้อ บักขาวนี่ให้ลูกตัวใหญ่แรงผมสูญเสียงัวแม่พันธุ์ตัวน้อยๆไปบ่น้อย เชื่อว่า ปีนี้ คลอดบ่ได้แหน่ คลอด ส่วนมากก็ต้องได้ดึงออก ต้องได้ดึงทำคลอดช่วยปล่อยคลอดธรรมชาตินี่คือลำบากแม่เมื่อย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้ดึงออกเบิดครับงัวผม แม่นี่ก็สูงประมาณร้อยสามสิบ ประมาณนั้น แต่ก็ยังโอเคอยู่ครับอยู่อยู่ มื้อแลงก็สิบ่ค่อยย่าง คันเที่ยงๆบ่ายๆแล้วย่างนำบ่ทันเลาะแลงมาสิก็เล็มหญ้าไป อีนี่งัวตัวแรกของคอกพ่อขายแล้วทับผสมบ่ติด ขายไปเป็นเนื้อล่ะครับให้นายฮ้อยเพิ่นไปกำไรต่อขายบ่หลาย แบ่งๆกันไปผู้เลี้ยงผู้ นายฮ้อยไปทำกำไรต่อ คันแม่นภาษาอังกฤษเขาเอิ้นนายฮ้อยโบรกเกอร์ ภาษาบ้านเรานายฮ้อย เสียดายอยู่ครับนี่ให้ลูกงาม ล่าสุดก็ขายลูกมันไปได้อยู่สี่ห้าพัน คติประจำคอกในการขายงัวคืองัวมันหลาย เดือนละพันเลยครับ ห้าเดือนห้าพันสี่เดือนสี่พัน ครับ มันก็บ่เอาเปรียบกัน ยิ่งช่วงนี้บุญเดือนหกนี่คัก ได้ตีมือกันไว้ เพิ่นก็ไปเพิ่นก็ได้กำไรทุกตัวงัวผมเพราะผมขายบ่แพงพอเราก็ขายบ่แพง พอได้ค่าน้ำค่าไฟค่าเหล้าค่ายา เอาแค่นี้ละขึ้นทางลาดยางแล้วมันสิไปส้นรถเพิ่นมันสิได้เสียเงิน